สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางทุกๆ มื้อเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาแกงหน่อไม้ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าจ่ากวางได้อันอิหยังก็จักจั่นอ่อนพี่น้อง เอามาแกงใส่กัน มาลุยครับพี่น้องครับ เมนูแซ่บๆ คือเก่า เอาพริกหอมลงไป บาดนี้ก็หัวขิงไคร้พี่น้องครับ ตะไคร้ ตะไคร้ เอาใส่ผักติ้วลงไปนำ หัวขิงไคร้ลงไปปึ๊บ พี่น้องครับ ปั๊บ เข้าไป อ้าว บาดนี้จักจั่นครับ จักจั่นอ่อนเลยพี่น้อง ล้วนๆ เลย โอ้ย เบิ่ง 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 ของมัน ของแซ่บ ของนัว นี่ เอา หน่อไม้ก็ต้มจนจืดแล้วล่ะครับ มา ปรุงครับ ผงนัว เข้าไป ผงปรุงรสนิดนึง น้ำปลา ปั๊บ ขาดบ่ได้ นี่ น้ำปลาแดก เอา สองช้อน เบิบ ใส่เบิ่งกระดาษบาดนี้ อื้อหือ โอ้ ได้เรื่องแล้วพี่น้อง เอาแป้งมันใส่อีก แป้งมันพี่น้องครับ ให้มันนัว ให้มันมันเข้าไปอีก เอา มันสิเป็นแข็งๆ เลยตัวพี่น้องครับ ใส่แป้งมันเข้า เหนียวตุยๆ เลย นั่น โอ้ คักแล้วพี่น้อง เอา อันนี้เดี๋ยวตอนปรุงจังสิเอาใส่นะครับ สองอย่าง มาพี่น้องครับ แล้วล่ะครับ <laughs> หลังจากที่แกงกันจักจั่นน่ะ สิแกงจักจั่นใส่หน่อไม้น่ะ สิว่าสิแกงจักจั่นอย่างเดียวก็สิบ่ปานใด เอาหน่อไม้มาใส่นำพี่น้อง นี่ อันนี้แจ่วนะครับ นำเสนอ แจ่วบักพริกดิบ บักพริกจี่ อื้อหือ พี่น้อง มันๆ ครับ แกง เบิ่ง จะมันไปนำกันลองซองลองซองดีครับ แกงหน่อไม้ใส่จั๊กจั่น ตัวอ่อนมันนี่มันกว่า ตัวแก่เด้อพี่น้องแต่ว่าสิ หายากนะ จักจั่นอ่อน ยังพอมีเด้อครับพี่น้องครับอยู่แถวแยกบ้านหนองหมื่นทานครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลเห็ดปวกออกอยู่ครับ น้องเอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง คือเก่ากับจ่ากวางนะครับ จ่ากวางเอาอันอย่างจั๊กจั่นอ่อนนะครับ กับหน่อไม้มาใส่กัน รวมๆ ใส่กัน แล้วก็มาตำแจ่วพริกดิบนะครับ เมนูอีสานบ้านเฮานะครับ แซ่บๆ ลองผสมรวมๆ กัน ไปนำกันลองซองคือเก่านะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ